โอ้โหพี่น้องบรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยวันนี้ เนี่ย เดินมาข้างกอไผ่เนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงลมพัดโอ้โหมันสดชื่นมากๆเลย แม้ตรงนี้จะเป็นกองขยะดูดูดูเฮียป๋องเข้าไปทำอะไรในกองขยะนะ คนนี้ อยู่ไอ้ ดีๆข้างนี้อย่าไปไม่อยู่โน่นไปอยู่ที่กองขยะ เดี๋ยวเราไปคุยเขาหน่อยเขามีอะไรทำไมถึงไปเดินวนเวียนอยู่ที่กองขยะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ธรรมชาติแถวนี้โอ้โหแบบมัน ร่มรื่นมากๆเลยนะ เขียวขจีเลยโดน ฝนมานะ คือโซนนี้มันเป็นโซนที่เขา มาทิ้งขยะนะ เนี่ย ขยะพวกนี้พอเป็นขยะที่เป็นพวก ไม้ต่างๆขยะทั่วไปนะไม่ใช่ขยะติดเชื้อนะ เป็นขยะที่ตัดกิ่งไม้ตัดหญ้าตัดอะไรก็จะมาทิ้งเนี่ยนะหรือว่าเศษไม้เศษ วัสดุต่างๆก็มาทิ้งตรงนี้ แล้วก็พอมันเต็มเขาก็จะเกลี่ยแล้วก็จะเหมือนกับจะถมที่นะพร้อมที่จะทำให้ที่มันสูงขึ้นนะ เนี่ย นู่นเฮียป๋องไปสำรวจแล้ว <laughs> สวัสดีครับเฮียป๋อง
สวัสดีครับ
คุณไปไหนมาเนี่ย
ไม่ต้องรู้สักเรื่องหนึ่งเป็นความลับ
<laughs> อยากจะรู้
มันเป็นความลับ
อ้าวมีความลับอีกแล้ว มาเนี่ยคุณเนี่ย
ผมเห็นไอ้กองขยะพวกนี้มันไม่ใช่ขยะนะ ไอ้เนี่ยขยะ แต่ไอ้พวกนี้มันเป็น ย่อยสลายได้ ผมก็ไปดูว่า เฮ้ย ไอ้ของพวกนี้ มันเอาไปใส่โคนไม้โคนแล้วมันจะงามมากเลย เราก็จะลดการซื้อขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ได้
อ๋อก็มองถึงว่าการใช้ประโยชน์พวกนี้ว่างั้นเถอะ มัน
ไม่ใช่ วันนี้ผมไปกินกาแฟมาแล้วเขาเอาขยะ ที่โรงขยะ ของหน่วยงานหน่วยหนึ่ง
อืม อืม
ของทหารเรือเขาขยะพวกนี้มาแปรรูปแล้วมาใส่ถุงขาย
โอ้
ผมมันย่อยสลายเขาขายถุงละ10 บาทเอง
เฮ้ย ขยะอะไรคุณ
ดินปลูกเนี่ย
อ๋อดินปลูกเขาผสมเอาพวกใบไม้ใบอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยเขาเอาใบไม้เลยมาผสมกับ
เหรอ
หมักขี้วัวบักใบไม้แล้วแยกกัน
อื
เอาตรงเนี้ยมาผสมแล้วก็ผสมแกบ
ม อืมอืมอืม
ก็ตักขาย
อืม
ซื้อแกบดำมาเป็น
ก็กลายเป็นธุรกิจไปด้วย
ธุรกิจแล้วเขาอยู่ได้แบบ เดือนเป็นล้านนะ
อุ้ย โหคุณ
แล้วเขา ไม่ได้ออกไปขายข้างนอกเพราะเขามีปลูกของปลูกอะไรขาย
อื
ผมยังซื้อไอ้ต้นอะไรนะไก่ฟ้าพญาลอ
ม อ๋อคุณไป
ที่ท่านเคยให้ผมไปแล้วแหละ
เออ
ผมไปเพาะไม่
คุณได้มาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว
อืมอืมเอาไปปลูกเดี๋ยวให้มันออกดอกออกผลเดี๋ยวน้าเล็กขอไปปลูกบ้าง
เนี่ยแล้วของพวกนี้มันของเหลือใช้ที่มันมองเนี่ย ผมเสียดายของโรงพยาบาลเนี่ยแยกมาขนาดนี้นะ
อืม
ไอ้พวกนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อืม
เข้ามาเป็นเศษอย่างนั้นเศษโว้
เออแล้วคนก็นี่เขาไปแยกเอง
แล้ว เขามาใส่เครื่องบด
อืม
เขามาใส่เครื่องบดเขาลงทุนเครื่องบด
โอ้ เนี่ยถ้าเรามีเครื่องบดที่ใช้จัดการเรื่องของขยะเนี่ยนะ รับรองว่า โรงพยาบาลเราเนี่ยจะลดปริมาณได้เยอะมากแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากขยะเนี่ยได้
ไม่ใช่หรอกเราพูดถึงว่าบ้านเราก็ได้
อืมอืมอืม
มีกิ่งไม้เนี่ยฮะมันก็ใส่เครื่อง
เออนั่นแหละเดี๋ยวที่นานาเล็กเนี่ยไป โอ้โหวาง
แล้วกิ่งใหญ่แล้วก็ตัดไว้
อืมอืมอืม
ที่ผมได้ความคิดนี้มาเขานาเล็กเคยบอกไว้ว่า ไอ้พวกนี้ปล่อยมันเดี๋ยวปวกเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อะไรจุลินทรีย์ก็มาย่อยให้มันเป็น่นี่
ใช เดี๋ยวปวกมาช่วยย่อยอืม
แล้วพวกนี้เขาทำแค่เดือนเดียว
อืม
เขาพอไปพลิกกองดูมันไม่ร้อนแล้วเขาก็เอามาใส่ถุงขาย
อืมนั่นแหละก็คือพอไม่ร้อนหมายถึงว่ามัน ผ่านขบวนการว่าอบอะไรของมันเนี่ยหมักเขาเรียกว่าหมัก
หมักแล้วก็มาผสมมันมีที่โรงเขาทำเป็นปูนบล็อกขึ้นมา
อ่ามันก็จะ อืม
ผสมแล้วก็ขาย ในคลิปเนี่ยผมจะถ่ายแค่ตอนร้านกาแฟแล้วก็มีร้านกาแฟมีอะไรพอมีร้านกาแฟมีให้เตะบอลมีของขายมีนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วขยะบางอย่างเขาก็มาแปรรูปประกอบเป็นที่ขายไป
อืม นะ นี่แหละ
เหมือนนาเล็กว่าแหละมี
ถือว่า
โถ อุจจาระ กูก็มาเอาต้นไม้เขาเอาบอนไซมาปลูก
เออใช่ อืม
เฮ้ยเป็นมูลค่าไปได้เว้ย
ใช่ใช่
มันสุดยอดตรงเนี้ย มันอยู่ที่กระบวนการจัดการนะ
กระบวนการจัดการ
ของผู้บริหาร
คิดได้ทำได้นะ
ไอเด็กเนี่ยมันไม่รู้หรอกถ้าเกิดโค้ชไม่สั่งนะ
อืมใช่
ถ้าเกิดโค้ชสั่งอย่างนี้เล่นตามนี้ได้ตามนั้นได้มันก็จบเลย
อืม
เราไม่ต้องไปอะไรเลยแค่เอาขยะมา ทำขายก็ได้ละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็ล้างรถล้างอะไรในนั้นมี cover หมด
โอ้ทำครบวงจรว่างั้นเถอะ
แล้วน้ำก็ไหลลงไปหมักกับไอ้พวกนี้
อืม
มันก็โอเคเลยนะ
อืมอืมอืม
เขาก็ไม่ต้องมาใช้น้ำในการลดกองปุ๋ยหมักอะไรเงี้ย เขาใช้วิธีอย่างนี้เลย cover
โอ้โหเนี่ยเด็ก
แต่ไม่รู้ว่าตรวจมามันจะมีสารเคมีอะไรไหมแต่เขาก็
อืมอืม
พอได้พวกนี้มาอีกทีเขาถึงจะมาแยกเอากองนี้เป็นแกบกองนี้เป็นเห็นเขากองไว้อยู่นะ
อืม
แล้วก็มารวมกับไอ้พวกนี้ที่หมักแล้ว แต่แกบเผาอะนะ
อ่าอ่าอ่า
ขายแล้วขายถุงก็10 บาทโอ้คนแย่งกันซื้อไปผมก็ซื้อมา
อืมเนี่ย
ท้ายรถผมก็มีอยู่10 ถุง
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมมากเลย
<laughs> วันนี้ ผมซื้อเรื่อยนะ
อืมอืมอืม
ซื้อความคิดเขา
เออ
ที่ซื้อไม่ได้อยากได้ปุ๋ยเพราะที่บ้านผมไม่ต้องการผมก็เลี้ยงไส้เดือนให้ไส้เดือน
อืมอืมอืม
ด้วยความขี้เกียจของผม
ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนส่งเสริม คนที่เขามีความคิดดีๆนะ
ใช่ใช่
นะ
ไอเดียบรรเจิดอ่ะ
อืม
เราก็มาคิดเราถ้าเกิดเราจะให้ดีเราก็ไปต่อยอดของเราทำให้เป็น
ใช่ใช่ใช่
พัฒนาการเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอัดเม็ดปุ๋ยไอ้นู่นนี่นั่นไปก็ทำไป
ก็เหมือนเฮียป๋องไป
มันก็ happy
คุยไปอะไรกับเขามันก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้นะ
อืม
เออก็ได้รู้ว่าเออ
แล้วเขามีน้ำขยะ เศษไอ้นี่บ้านนะเขาแยกนะ
อืม อืม
ในนยนะ
อืมอืมอืม
เขาแยกขยะเป็นสามส่วนไอ้ขวดเขิดเขาก็เก็บใส่รถเก็บ
โอ้โห
ขวดของถังใครถังมันเลย
อืมเนี่ย
สุดยอด
สุดยอดนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะก็ท่านผู้ชมนะที่ได้ฟังเฮียป๋องเล่ามาเนี่ยลองหันไปดูหลังบ้านตัวเองหรือว่าในครอบครัวตัวเองนะ
อืม
มีขยะอะไรบ้างที่มันสามารถแยกแล้วมาใช้ประโยชน์ได้
รียูสได้
บางอย่างใช้ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะขายได้
อืม
ขายไม่ได้เราก็ให้คนที่เขาเราไม่อยากได้เงินตรงนั้นเราก็ให้คนที่เขามาซื้อมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวช่วยเหลือกันเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำใจอีกนะ
อ่า
บางคนเขาซื้อกระดาษรับซื้อกระดาษหรือ
อืม
หาเงินเรียนเด็กๆเนี่ยบอกเออมาเอาได้เลยเอาไปขายอะไรอย่างนี้เก็บไว้ให้เขา
เอาบุญคุณ
นั่นแหละก็ได้
ได้อะไรได้ไม่ได้เงินหรอกได้บุญคุณ
อืม ใช่
ผมก็ทำอย่างนั้นนะ
อืม
ผมก็เก็บขวดเก็บอะไรลูกน้องบอกไอ้ขวดแก้วแยกขวดพลาสติกแยกไอ้
อืม อืม
ลังกระดาษแยก
อืม
แล้วก็ให้เขาโอ้ยกมือขอบคุณเหรอ
อืมอืม
แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
คือการทำบุญที่ดีแล้ว
เนี่ยทำบุญกับคนที่เห็นรอยยิ้มของเขาเนี่ยมีความสุขจริง
อืม แล้วก็ขยะเศษอาหารก็แยกไปทำเป็นปุ๋ย
เออ
เลี้ยงไส้เดือนไป
โอ้เนี่ย
ไส้เดือนขี้ออกมาแล้วก็เอามาทำปุ๋ย
วันนี้น้าเล็ก ลืมเอามาพอพูดถึงนี้ ไอ้
ลืมเอา
ผักที่ไอ้กินส้มตรงส้มตำกันเต็มไปหมดบอกให้เขาเก็บไว้ให้จะเอามาเลี้ยงปลาลืม
อ่า เหรอ
โอ้
เนี่ยคุณลองเอามาเทใส่กับพวกเนี้ยแล้วไส้เดือนมันมากินขี้อู้ดีมากเลย
อืมมันมาช่วยย่อยช่วยสลายสุดยอด
เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
อะ <laughs> คุณจะกินด้วยเหรอ
กินไส้เดือน
โอ้ยคุณ เฮ้ยกินได้เหรอ
ไม่รู้
เออให้ปลามันกินเถอะ
มัน ในอนาคตไม่รู้ไง
ให้ปลามันกินเถอะ
เออ
แม่คุณเนี่ย
ได้อะไรบ้างบอกไม่รู้เนี่ย
ก็น่าจะมีประโยชน์นะก็ ขอบคุณเฮียป๋องมากเลยที่เอาเรื่องดีๆมาแชร์กันแม้แต่เราเดินมาที่กองขยะเราก็ยังได้อะไร จะได้
คุณจะถ่ายอะไรผมเนี่ยเมื่อกี้
แนวคิดแนวอะไร ก็ไม่รู้เนี่ยผมเดินมาตามคุณเนี่ยผมจะคุยเรื่องอะไรพอมาเจอกันคุณมาชวนคุยเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้เลย
ไม่ผมเดินไปตรงนู้นเดินไปหาดูว่า
เออ อืม
ไอ้พวกนี้เขาแยกกันยังไงเนี่ยแต่เนี่ยเขาไม่ได้แยก
อืมอืมอืม
นี่มีเศษพลาสติกเศษอะไรมาถ้าเกิดมันมีคนแยกสักน้อยนะ
อืม อ่า อืม
สักคนสองคนมันก็ตรงเนี้ยก็จะขายได้เป็นกองขยะทองคำแล้ว
อ่า อืมนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
อ่ะ
ฝากไว้ด้วย
อ๋อฝากไว้ด้วยนะฮะเขา
ช่วยกันลดโลกร้อนโดยการ
อ่า
ไม่แยกขยะ
อืม
โดยการแยกขยะ
เออ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครั
ขอบคุณคร บสวัสดีคัรับ
บ